หมายเลขสิบเอ็ดปิยพงษ์หอมขจร หมายเลขสิบห้าอาทิตย์พรหมขันธ์ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมวรเวทหงสูง ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งนำพลถาปันแก้ว ก่อนหน้านี้สองนาทีครับหนองคายขึ้นนำโดยโอภาส ราโชนะครับ
แสงเลเซอร์ส่องเข้าไปในสนามนะครับ จะเป็นการรบกวนผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลยนะครับฉะนั้นขอร้องเลยนะครับขอร้องท่าน อย่างนี้นะครับขอร้องครับขอร้องครับ สุรินทร์เราเชียร์ด้วยสปิริตของนักกีฬาครับเกมกีฬาคือเกมกีฬานะครับ ขอร้องนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่อาจารย์กระถางคบเพลิงนะครับ เราไม่อยากให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับขอขอร้องครับขอร้องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับขอร้องเลยนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่อยู่ อาจารย์กระถางคบเพลิงนะครับ
คือตอนนี้ความรู้สึกของผมนะครับ
นะครับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ
ถามว่ามันกดดันไหม กดดันมากในเรื่องเกม
อุบลครับครึ่งหลังก็
แต่นี้ปัญหาเรื่องการกดดันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผู้เล่น
ยิงนำหนองบัวลำพูไปสองศูนย์ครับช่วงท้ายเกมนะครับ
การกดดันตอนนี้มันอยู่ที่ ผู้ตัดสิน
น่าจะไม่มีปัญหา
อืม
ผู้ตัดสินเป็นส่วนที่ทำให้เด็กการเล่นมันจะเกิดปะทะรุนแรงกันเป็นการ
สำหรับอุบลราชธานี นะครับ สองศูนย์
อืม
กดดันระหว่างสองฝ่าย
อืม
ศรีสะเกษครับนำราชบุรีสาม
เกิดจากผู้ตัดสิน นะครับ
แล้ว
ศูนย์
ผมขอติ๊งนิดนึงเรื่องนี้
อ๋อแล้วเด็กเราเล่นเต็มที่ไหม
อุดรธานีครับทีมที่มีคะแนนเท่ากับเรา
เด็กโอเคเต็มที่แล้ว ทำได้ดีที่สุดแล้ว
นะครับก็นำมหาสารคามสองประตูต่อศูนย์ครับ
ถือว่าเสมอได้หนึ่งแต้มกลับบ้านนี่ถือว่าพอใจแล้วครับ
พอใจนะ
น่าจะไม่พลาดสามคะแนนครับอุดร
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
ก็ เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังนะครับสำหรับ
อ๋อ
ผลการแข่งขันที่ออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จริงๆแล้วเราควรจะเป็นผู้ชนะในบ้านด้วยซ้ำไปนะครับก็ไม่รู้จะโทษใครนะครับผมว่าวันนี้การตัดสินที่ผิดพลาดนะครับ การตัดสินผิดพลาด ของ ผู้ตัดสินนะครับทั้งไลน์แมนนะครับทั้งผู้ตัดสินในสนามก็ดีนะครับผมสอเจอมาสองนัดแล้วครับสุรินทร์ ซิตี้
อืม
แมตช์ที่แล้วไปเยือนกาฬสินธุ์ก็เช่นเดียวกันอย่างนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับเรายอมรับผลการตัดสินนะครับแต่ถ้าว่านะครับผมเรียนครับกราบวิงวอนนะครับ
อืม
คณะกรรมการ ถ้าเผื่อว่าตั้งใจมาทำความเสียหายกับกีฬาฟุตบอลเมืองไทยอย่างเงี้ยผมขอกรุณานะครับ เลิกเถอะครับ เลิกทำความเสียหายให้กับกีฬาฟุตบอลของเมืองไทยเถอะครับขอบคุณครับ
สำ สำหรับเด็กแล้วฮะเล่นได้ตามที่
วันนี้ก็นักกีฬาของเราทีมซิตี้ผมเรียนครับว่าเราเล่นตามเกมที่เราวางไว้ทุกประการครับก็ ก็ก็ก็ดีครับดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ